ท่านจะยอมสยบต่อเรามะ ชิลเลอร์
รู้สึกทางเจ้าพอมันจะมีปัญหาแล้วนะ เป็นโอกาสดีของเราตามไปซ้ำมันเลย
ท่านเจ้าเมืองเกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับท่าน ข้ารู้สึกว่าท้องมันวิงเวียน เหมือนโดนวางยาพิษนะท่านพีเค พีเคข้าฝากเจ้าสู้แทนด้วย เดี๋ยวข้าจัดการเองครับท่านเจ้าเมือง พวกเจ้าเข้ามาเลย โอ้ย
เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกพีเค
คิดหนีลงพื้นดิน อย่าหวังว่าจะรอดเงื้อมือข้าไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจะหนีเราไปไหน พีเค เจ้าหนีเราไม่พ้นหรอก
สองต่อหนึ่ง เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกพีเค เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกพีเค
ใครบังอาจมายิงธนูขัดขวางข้า
เราชื่อนารา เป็นชาวบ้านธรรมดาของเมืองนี้ ถ้าเจ้าจะทำอะไรท่านเจ้าเมืองพอ ก็ข้ามศพพวกข้าไปก่อนเถอะ
นับว่าเป็นโชคดีของพวกเจ้านะพอฝากไว้ก่อนเถอะยังไงเจ้าแพ้ข้าแล้วสำหรับวันนี้ข้าขอไปนำทัพยึดเมืองของเจ้าก่อนนะพอ
ท่านแม่ทัพพีเค รีบนำท่านเจ้าเมืองขึ้นหลังม้า พากลับไปรักษาที่ปราสาทเถอะท่าน พวกเราจะอารักขาความปลอดภัยของพวกท่านเองค่ะ
ขอบใจมากนะ นาลา ทหารขาดคนนำทัพ พวกเราคงแย่แน่คราวนี้ นายน้อยรีทิก ท่านโคบา ท่านเจ้าเมืองโดนวางยาพิษขอรับ เรากำลังจะชนะการประลองมังกรอยู่แล้วเชียว แต่ท่านเจ้าเมืองต้องล้มลงหน้ามืด เพราะโดนวางยาขอรับ
เมืองเรามีหนอนบ่อนไส้ทำลายกันเองด้วยหรือนี่ กาซูเป็นคนทำอาหารสินะ ท่านหมอ มารับท่านเจ้าเมืองไปรักษาก่อนเร็ว
ข้าจะไปนำทัพทหารต่อสู้ก่อนนะ ท่านโคบา
ท่านพีเคได้รับบาดเจ็บอยู่นะท่าน ท่านจะไหวเหรอคะ จริงหรือท่านพีเค รีบมาทำแผลก่อนเถอะท่าน
ไม่เป็นไรหรอกขอรับ ท่านโคบา บาดแผลเล็กน้อยไม่เป็นไร บัดเดี๋ยวนี้ทหารต้องการผู้นำมากกว่า ไม่อย่างนั้นเราจะเสียเมืองให้ชิลเลอร์นะขอรับ เราจะขอไปร่วมรบกับท่านนะ ท่านพีเค เราจะไปเป็นตัวแทนของท่านพ่อ
ลิทีกลูกแม่ ทำอย่างนี้มันจะดีเหรอ
สถานการณ์แบบนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะท่านแม่ เราให้องครักษ์พีเคไปสู้คนเดียวไม่ได้หรอกครับท่านแม่
เราฝากลีทีกด้วยนะ ท่านพีเค นารา ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ท่านโคบา เราจะอารักขานายน้อยลีทีกให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ
ถ้าพวกเราพร้อมแล้วไปรบกันเถอะทุกท่าน
ขอให้ทุกท่านนำชัยชนะกลับมาสู่บ้านเมืองของเราด้วยเถิด พี่น้องทหารเมืองเอเธนทุกคนสู้ตาย
อ่ะอ่ะอ่ะนี่พ่อไม่ไหวส่งลูกมาแทนอย่างนั้นหรือ
ชิลเลอร์ เจ้าบังอาจมาทำร้ายท่านพ่อและชาวเมืองของเรา เจ้าเลวมาก
ดีข้าจะได้ตัดรากถอนโคนให้ราบคาบไปเลย เข้ามาเลยลีทิกฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เพลงทวนของเจ้ายังอ่อนหัดนักไอ้หนู ฮ่าฮ่า เจ้าทำอะไรนะทาชิ
ข้าทาชิ ขอเลือกข้างที่จะอยู่ฝ่ายเมืองเอเธน ชิลเลอร์ เจ้าจงยอมสยบต่อเมืองเอเธนซะ
แก ไอ้ทาชิไอ้คนทรยศจอมหักหลัง ลูกผู้ชายฆ่าได้ยามไม่ได้ตายซะเถอะทาชิ อา
อย่าฝืนสู้ข้าเลยชิลเลอร์ อาวุธของพวกเจ้าสู้ของพวกข้าไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า
ฝากไปก่อนเถอะแก อา
นั่นกำลังเสริมของท่านทาชิมาช่วยพวกเราแล้วเยี่ยมไปเลย
ท่านทาชิ ขอบคุณท่านมาก ที่ท่านเลือกอยู่ข้างเรา ท่านพีเค ข้าไม่ชอบพวกเผด็จการ ข้าขอสนับสนุนท่านพอ และนายน้อยลีทิกในครั้งนี้ ท่านทาชิ ขอบคุณท่านมาก ขอบคุณในน้ำใจท่านมาก ที่เลือกอยู่ข้างเรา เราขอไปดูท่านพ่อก่อนนะ
ฮัลโหลทาชินี่เจ้าทำอะไรของเจ้านะ ตามแผนที่เราวางไว้เจ้ากับข้าจะช่วยกันกำจัดเมืองเอเธนไม่ใช่หรือ
เราขอเปลี่ยนแผนกาซู ยังไงเจ้าลี้ภัยมาอยู่เมืองบีย่าก่อน ข้ายึดเมืองบีย่าไว้แล้ว ก่อนที่โคบาจะจับเจ้าไปลงโทษ ข้าจะส่งมังกรไปรับตัวเจ้า หวังว่าเจ้าจะโชคดีนะ คาซู
กาซู เราขอคำอธิบายเรื่องอาหารของพอหน่อย เจ้ารู้ไหมว่าท่านเจ้าเมืองโดนวางยาพิษ
ข้าอธิบายเรื่องนี้ได้นะนายหญิงโคบา
ทหารจับตัวกาซูคนทรยศไว้เร็ว กาซู เจ้ายอมให้จับเสียดีๆ อย่าหนีเลย
แล้วเจอกันใหม่นะนายหญิงโคบาฮ่าฮ่าฮ่า ข้าเป็นคนวางยาฆ่าเจ้าเมืองเองแหละฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
โปรดติดตามศึกยุทธราษได้ใหม่ในตอนหน้า และขอคนละหนึ่งซับหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำคลิปด้วยครับ ขอบ